สวัสดีครับ เราจะมาเริ่มที่บทที่ 1 นะครับผม บทที่ 1 นะครับในแคลคูลัส 2 นะครับผม ชื่อบทก็คือปริพันธ์จำกัดเขตนะครับ ปริพันธ์จำกัดเขต นะครับผม โดยที่ในบทนี้นะครับผมจะแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับ ก็คือ 1.1 เป็นเรื่องของการอินทิเกรตแบบจำกัดเขตนะครับผมจริงๆคำว่าปริพันธ์เนี่ยเป็นภาษาไทยของอินทิเกรตอะเนาะ อินทิกรัลเนี่ยนะครับผม นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบทแรกเราก็จะมาดูว่าในส่วนแรกนะครับ เราจะมาดูว่าการอินทิกรัลแบบจำกัดเขตเนี่ยทำกันอย่างไรนะครับ ซึ่งอินทิกรัลแบบไม่จำกัดเขต นะครับผม หรือว่า indefinite integral เนี่ยเราได้เรียนกันไปละในตัว calculus 1 นะครับ วิชานี้เราก็จะมาต่อกันว่าถ้ามันมีขอบเขตบนขอบเขตล่างเนี่ยเราจะอินทิเกรตยังไงนะครับ ส่วนบทที่2เนี่ยก็จะเป็นการเชื่อมโยงให้เห็นระหว่างการอินทิเกรตกับการ diff นะครับ โดยใช้ทฤษฎีสำคัญอันหนึ่งนะครับ ก็คือทฤษฎีบท หลักมูล ของแคลคูลัสนะครับ เราจะมาเริ่มส่วนแรกกันเลยนะครับผม 1.1 อินทิกรัลจำกัดเขตนะครับ ก็เราจะไปเรียนรู้วิธีทำนะครับจากตัวอย่างนะครับผมเริ่มต้นที่ตัวอย่างที่1นะครับ ผมขออนุญาตไม่ใส่ เลขตัวอย่างแล้วกันเนาะ นะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามีคลิปต่อๆไปเนี่ยเดี๋ยว มันจะอาจจะไล่ไม่ถูกนะครับผมก็หมายถึงว่าไล่เลข1เลข2เลข3ไม่ถูกเนาะเพราะฉะนั้นผมก็จะขอไม่ใส่ตัวเลขไปเลยนะครับเพื่อเป็นการตัดปัญหา นะครับก็อาจจะให้อินทิเกรตนะครับสัญลักษณ์อินทิเกรตแบบนี้เนาะตัวฟังก์ชันเป็น x นะครับคูณอยู่กับวงเล็บ x ยกกำลัง2ลบ1นะครับแล้วก็ปิดด้วย dx นะครับการที่ปิดด้วย dx เนี่ยก็คือแปลว่าเราจะอินทิเกรตเทียบตัวแปร x นะครับผมแล้วก็ในที่นี้มีขอบเขตครับโดยที่เขียนข้างล่างตัวนี้เรียกว่าขอบเขตล่างเนาะเป็นเลข2แล้วก็ข้างบนนะครับขอบเขตบนคือเลข3นะครับผมวิธีการทำอย่างไรนะครับวิธีทำเนี่ยจริงๆแล้วก็คือทำเหมือนเดิมเลยนะครับผมก็คือเหมือนการที่เราอินทิเกรตคูณ x ผมขออนุญาตคูณเข้าไปเลยนะ คูณกระจายเข้าไปเลย เพราะฉะนั้น x คูณ x กำลัง2ก็เลยได้เป็น x ยกกำลัง3ใช่ไหมครับผม แล้วก็เครื่องหมายตรงกลางเป็นเครื่องหมายลบใช่ไหมครับ ก็เป็นลบ เอา x คูณกับเลข 1 ก็เลยได้ x นะครับผมเราจะอินทิเกรตตัวฟังก์ชันนี้นะครับ x กำลัง3ลบ x dx นะครับผม แต่ทีนี้เนี่ยมันมีขอบเขตเนาะ ผมก็จะใช้วิธีเขียนขอบเขตบนนะครับ เลข 3 ไว้ข้างบน เขียนขอบเขตล่างเป็นเลข 2 ไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็มีไอ้สัญลักษณ์วงเล็บแบบ เรียกว่าอะไรดี วงเล็บเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้เนาะ นะครับผม แล้วเราก็ทำอินทิเกรตตัวนี้ปกติเลยนะครับ ถ้ายังจำกันได้เวลาอินทิเกรต x ยกกำลัง n dx นะครับ โดยที่ x n เนี่ยเป็นตัวเลขที่ไม่ใช่ลบ1เนาะ มันก็จะได้เป็นอะไรครับ x ยกกำลัง n บวก1แล้วก็ส่วนด้วย n บวก1ใช่ไหมครับ ทีนี้จะมีบวกค่าคงที่ c cat ถูกไหม อันนี้คืออินทิเกรตแบบ cal 1นะครับ ก็คืออินทิเกรตแบบไม่มีขอบเขตเนาะ เป็น indefinite integral นะครับผม ทีนี้เนี่ยเราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับผม แต่ว่าเราต้องทำภายใต้ เจ้าสัญลักษณ์วงเล็บตัวนี้เพื่อเป็นการบอกว่าตัวมีขอบเขตนะ ข้างบนคือเลข 3 ข้างล่างคือเลข 2 นะครับผม อินทิเกรต x กำลัง 3 ก็จะได้เป็นอะไรครับ x กำลัง3บวก1ใช่ไหม แล้วก็ส่วนด้วย3บวก1ถูกไหมครับ นั่นก็คือ x กำลัง4ส่วน4นะครับผม ลบด้วยอินทิเกรต x กำลัง1ได้อะไรครับ ก็เป็น x กำลัง1บวก2ขอโทษครับ1บวก1ก็ได้2เนาะ แล้วก็ส่วนด้วยผลบวกตัวนั้นนะครับผม ทีนี้เนี่ยเวลามันมีขอบเขตนะครับ เราไม่ต้องเขียนบวก c เข้าไป โอเคไหมตัวบวก c เนี่ยไม่ต้องเขียนนะครับผม แต่เวลามีขอบเขตนะครับ วิธีการก็คือให้เราเอาตัวบนไปแทนนะครับ แล้วก็ลบด้วยตัวล่าง ผมขอโน้ตไว้อย่างนี้นะ ว่าเราจะใช้บนนะครับ แล้วก็ลบล่าง นะครับผม ตัวบนคือเลข 3 ใช่ไหมครับ ผมก็จะเอา 3 เนี่ยแทนที่ x เนาะ ก็จะกลายเป็น 3 ยกกำลัง 4 นะครับผมขอใส่วงเล็บไว้อย่างนี้นะ ส่วนด้วย 4 นะครับ ลบกับ 3 คือตรงนี้จะใส่วงเล็บไม่ใส่วงเล็บก็ไม่ผิดนะ แต่ผมขออนุญาตใส่เอาไว้นะ ส่วนด้วย 2 นะครับ อันนี้คือเอาตัวบนแทนนะครับ ตัวบนผมไฮไลท์ด้วยสีเขียวแล้วกันนะ เห็นไหมเลข 3 ตัวนี้ผมก็เอาไปแทนที่ตัว x ที่มีอยู่ใช่ไหมครับผม อันนี้คือบนนะครับ บนนะผมก็ใส่วงเล็บไว้นะครับผม ลบล่างนะครับ ล่างคือเลขอะไรนะ ล่างคือเลข 2 ผมก็เอาไปแทนที่ตัว x นะครับ ก็มีตำแหน่งนี้กับตำแหน่งนี้ใช่ไหมครับผม ก็จะกลายเป็น 2 ยกกำลัง4นะครับส่วนด้วย4นะครับผมลบกับ2ยกกำลัง2แล้วก็ส่วนด้วย2นะครับผมถึงจุดนี้นะครับเดี๋ยวผมขอไฮไลท์เป็นสีเขียวขอโทษครับสีเหลืองตัวนี้ไว้ก่อนนะเอาผมเอาตัวสีเหลืองเนี่ยตัวเลข2เนี่ยเข้าไปแทนที่ตรงนี้กับตรงนี้ออกมาได้เป็นอย่างนี้นะครับผม ทีนี้ถึงจุดนี้ครับลอง pause วิดีโอนะครับแล้วก็ลองคิดเลขดูนะครับผมว่าเราคิดเลขถูกไหม นะครับ สำหรับใครที่ลองทำดูแล้วเนาะลองมาดูเฉลยกันนะครับก็8ยกกำลังขอโทษครับ3นะครับยกกำลัง4ก็คือ3คูณกัน4ครั้งใช่ไหมครับผมก็เลยได้เท่าไหร่เอ่ย81เนาะแล้วก็ส่วน4ใช่ไหมครับลบกับ3ยกกำลัง2นะครับก็คือ9เนาะส่วน2นะครับผมแล้วก็ ตัวนี้ครับมันเป็นลบที่อยู่หน้าเครื่องหมายวงเล็บเราก็ต้องทำการกระจายเครื่องหมายลบเข้าไปใช่ไหมครับผมเพราะฉะนั้นตัวแรกลบคูณกับเครื่องหมายตัวนี้ไม่มีอะไรคือเป็นบวกถูกไหมลบคูณบวกก็เลยได้ลบนะครับผมก็2กำลัง4ก็คือ16ถูกไหมครับส่วนด้วย4เนาะ ต่อมากระจายเครื่องหมายลบเข้าไปเจอกับลบลบคูณลบก็เลยได้เป็นบวกนะครับ2ยกกำลัง2ก็คือ4เนาะส่วน2นะครับ ทีนี้ ทำยังไงดีเอ่ยผมก็จะทำให้ส่วนเป็น4ทั้งหมดดีไหมเราจะได้สามารถบวกเศษส่วนได้นะครับทำตัวส่วนให้เท่ากันตัวแรกเนี่ยเป็น81ถูกไหมครับก็เอา81อยู่แล้วนะครับลบกับ เลข9ตัวนี้ส่วนเป็น2เนาะเพราะฉะนั้นเราต้องคูณ2ทั้งเศษและส่วนใช่ไหมครับผมเพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น18ส่วน4นะครับผมลบกับ ตัวนี้16ส่วน4ส่วนเป็น4อยู่แล้วเราก็ใช้เป็น16เลยเนาะบวกกับตัวนี้4ส่วน2นะครับทำส่วนให้เป็น4ก็ต้องคูณ2เข้าไปที่ตัวส่วนเนาะ ก็ต้องคูณไปที่เศษด้วยนะครับผมก็4คูณ2ก็เลยได้เป็น8นะครับผม ก็คิดเลขนะครับคิดออกมานะครับจะได้เป็น55นะครับเท่ากันหรือเปล่าเอ่ย ส่วน4นะครับผม โอเคนะทีนี้ลองดูตัวอย่างต่อมาครับ